เอาแล้วนะสวัสดีทุกคนด้วยนี่กับบ๊อบบี้อีกแล้วนะในคลิป ยี่สิบสี่ชั่วโมง Blox Fruits นะก็บอกเลยบ๊อบบี้ที่เบรกไม่ได้เล่นแบบนานมากๆเลยวันนี้ก็มาเล่นแล้วนะเอาละนะได้เวลาไปดูกันแล้วบอกเลยคลิปนี้สนุกมากๆเลยนะใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะนะไปเลยดีกว่า let's go เปิดมานะบ๊อบบี้ก็ทำการตีเวนี่เลยนะไอคาอิยุนะนะโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้นี่ตีนานมากๆเลยบ๊อบบี้ก็ขวดน้ำแข็งนะโอ้โหแบบนี่น้ำแข็งกับลาวาเป็นไงล่ะตายนี่ไอคาอิยุนี่โดนไปซะนี่โดนโอ้โห บอกเลยว่าค่อนข้างใช้เวลาฟาร์มนานมากๆเลยนะซึ่งผมจะต้องฟาร์มถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเลยทีเดียวแบบว่า oh my fucking อ้อตายโอ้มันตายโอ้โหทีเดียวตายเลยเอาละนะไอ้เจ้าอาคายยุทธบอกเลยบอกเปิดรอบสองเลยเปรียบอ้าลูกสองก็ยังแพ้แล้วเอ้ยโอ้บอกเลยจังหวะนี้บ๊อบบี้ไม่ยอมบ๊อบบี้ตายไปสองรอบแล้วรอบนี้แหละบ๊อบบี้ต้องฆ่าเกย์ให้ได้เลยโอ้ตายซะนี่โดน skill ไปโดนไปโอ้ไม่ตายสักทีวะโอ้ยตายเถอะตายตาย ตาย ตายซะเอ้ยไม่โดนตายดิเอ้ยไม่ตายวะเฮ้ยนี่เรียบร้อยโอ้โหตายทีเอาแล้วนะคลิปนี้สนับสนุนโดย IX Shop และบริการกดผลปีศาจและเกมพาดมากมายมีบริการมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นกดผลปีศาจกับ Blox Fruits กด game pass Blox Fruits อนา King Legacy ก็มีใครสนใจในลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะและบริการอื่นๆอีกมากมายเอาล่ะบ๊ายบายเจอกันอย่าลืมไปเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะครับโอ้โหจะตายได้เอานะบ๊อบบี้ก็กลับมาฟาร์มตรงเวนนี่ที่เดิมนะคอฟาร์มไปได้รับ quest ไปด้วยอยู่ว่าตรงเนี้ยนะก็บอกเลยว่านานมากๆเลยถ้าวันนี้ถ้าวันนี้จะเสียงบ๊อบบี้แบบเปลี่ยนไปก็ต้องขออภัยด้วยละกันบ๊อบบี้เพิ่งตื่นนะนะคอเลยแบบว่าไม่ใจรวกคอเลยนะคอแบบ <coughs> อยู่เลยนะโถ่เอ้ย เอาละนะบ๊อบบี้ก็ต้องการฟาร์มไปถึงเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วโอ้บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยที่เราต้องไปเนี่ยก็คือไปเกาะส่วนของมนุษย์เงือกนะโอ้บอกเลยว่าเกาะมนุษย์เงือกเนี่ยวิธีการมาง่ายๆก็คือมาตรงเกาะไอ้นี่เลยอะเกาะไอ้เนี่ยไอ้เกาะโดฟามิโก้อะเออแล้วก็เลี้ยวเหมือนจะเลี้ยวขวาเออจะเลี้ยวซ้ายใช่เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงนะนี่จะอยู่ตรงนี้เลยก็เกาะนี้ฟาร์มแต่เวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าเลยทีเดียวโอ้บอกเลยว่าใช้เวลาฟาร์มนานมาก เอาละนะบ๊อบบี้ก็ไปถึงไอ้เกาะนี้แล้วก็เล่า quest เลยละกันแล้วก็มาตีพวกเวนี่นี่โอ้ตายซะบอกเลยว่าบ๊อบบี้ใช้เวลาฟาร์มพวกนี้นานมากๆเลยแบบว่าฟาร์มแบบยันเช้ามืดเช้ามืดแบบฟาร์มจนแบบโอ้โหฟาร์มจนแบบอ้ออ้าเลยทีเดียวแล้วเนี่ยเอาละนะบ๊อบบี้ก็ทำการฟาร์มเสร็จแล้วบ๊อบบี้ก็มานี่เลยแล้วการสุ่มผลนะนะไอ้เกาะวีนี่ก็เจออาชายหนุ่มคนหนึ่งตรงนี้หวัดดีพวกหวัดดีเป็นไงบ้างเหรอนี่บ๊อบบี้ได้ผลทรายเลยนะโอ้โหโคตรเท่เลยแต่บ๊อบบี้นั้นรู้สึกว่ายังไม่ค่อยอยากได้ผลทรายนะเพราะว่าผลแข็งก็ดีอยู่แล้วก็เลยจะโยนให้นะแล้วกันเอาไปเพื่อน แม่เขาต้องเป็นคนดีแน่นอนนะเขาให้ผลดีกับคุณก็อ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเกินไปเปล่าโอ้บ๊อบบี้บอกเลยว่าบ๊อบบี้เครียดมากไหนดูดิมันชื่อว่าอะไรพิมพ์งงมาเลยสองตัวอยู่ดีมาฆ่าบ๊อบบี้แบบงงบ๊อบบี้ให้ผลแล้วมาฆ่าวิทำไม ให้ตายเถอะแล้วใครมาสองคนข้างหลังกูเนี่ย เฮ้ยอย่าทำอะไรบ๊อบบี้นะข้างหลังคนอะอย่าทำอะไรบ๊อบบี้เลยทหารเรือ บ๊อบบี้แค่มาฟาร์มไปเฉยโอ้ไม่ทำอะไร ตายเถอะไอเวสเราเป็นใครวะเนี่ยฆ่าบ๊อบบี้เดี๋ยวดูชื่อดิ อ่าไหนวะเอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ๊อบบี้บล็อกแม่งเลยใครเจอมันอย่าลืม report มันด้วยได้คนเนี่ยแม่งนิสัยโคตรเย่เลยโอ้โห report ไปทีหลังจากที่บ๊อบบี้เจ็บใจนะก็เลยลงมาฟาร์มต่อละกันโอ้เจ็บใจมากเลยอุตส่าห์เป็นคนดีให้ผลไม้ปีศาจก็จะฆ่ากูอีกให้ตายเถอะนี่มันเกม พี วี พี จริงปะเนี่ยให้ตายเถอะรังแกผู้เล่นใหม่มันเป็นผู้เล่นจากโลกสองนะประเด็นนั่นน่ะโอ้ยตายเถอะเอาล่ะแกโอ้บอกเลยว่าจังหวะนี้ก็ฟาร์มต่อไปซึ่งเวลเนี่ยต้องห่างจาก <coughs> จาก monster เนี่ยประมาณสิบเวลนะถึงมันจะตีเราไม่เข้าถ้าเป็นผลโลเกียเองก็ตอนนี้พี่ต่างมันเพียงแค่ห้าวิวเท่านั้นนะนะก็เลยต้องฟาร์มยาวๆไปเลยอะนะ เอานะตอนนี้บ๊อบบี้ก็ทำการฟาร์มจนตัวเราเนี่ยไม่สามารถไอ้จนในพวกนี้ไม่สามารถตีบ๊อบบี้เข้าได้แล้วนะดีเป็นยังไงล่ะโหบอกเลยว่าพวกนี้มันตีบ๊อบบี้ไม่เข้าแล้วบ๊อบบี้ก็ฟาร์มเพลินเลยทีเดียวโหโลเกียนี่มันดีจริงเลยโอ้ดีจริงเลยดีจริงเลยอ่านะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็ทำการมาเล่า quest ตรงนี้นะก็เป็น quest จุดที่สองก็ต้องไปฟาร์มอ่ะก็อยู่ตรง What the fuck อ่านะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็กลับมาฟาร์มมันเคยเมื่อกี้ก็อ่าอย่าสนใจรูปเมื่อกี้เลยนะก็แจ็คฝากอ่าเซนเซอร์รูปไปด้วยอ่ะก็คือกำลังดู อ่าในส่วนของช่องอ่า เอาว่าอ่าบ๊อบบี้นั่นดูช่องอ่าอ่าอะไรนะอ่าดูช่องสักช่องหนึ่งอยู่อ่ะเดี๋ยวนะที่ช่องก่อนอ้อช่องฟ้ารับกันนะไปด้วยแล้วก็ฟาร์มไปด้วยนะก็อาจจะมีแบบบางช็อตที่อาจจะเผลอเปิดมั่งอะไรบ้างก็เอ้ยไปเอานะตอนนี้บ๊อบบี้ก็ทำการเห็นมีคนสองคนกำลังฆ่ากันบ๊อบบี้เดินกันเดินไปหาเขาว่าไงพวกนายทำอะไรกันเหรอบ๊อบบี้ก็ทำการช่วยไอ้หนุ่มคนนี้นะเออที่จะช่วยฆ่าคนนี้ซึ่งไอ้คนนี้มาจากโลกสองมันนะมันอึดมากๆเลยล่ะนะโอ้โหโลกสองมันอึดขนาดนี้มันมันคนมาบูลลี่คนโลกหนึ่งไงซึ่งตอนนี้บ๊อบบี้ก็มีแค่สี่ร้อยไปสู้กันโอ้โคตรแรงเลย ให้ตายเถอะโอ้โหเลยแล้วก็บูบี้บูลลี่ผมเฉยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนคนลุมสองตัวเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเกินไปเปล่า ไอเวนที่เหมือนจะเป็นคนดีมันก็เลยฆ่าผมแบบงงๆเว้ยแบบเอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวกูช่วยมึงนะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีก็ไล่ฆ่าบ๊อบบี้เฉยโอ้โหบอกเลยว่าบ๊อบบี้นี่หนีเนี่ยหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียวโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วสองตัวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเกินไปเปล่าเฮ้ยอยู่ดีก็ร่วมมือกันฆ่ากูเฉยบางวันนี้บ๊อบบี้เลยใช้วิชามานะนะวิชาสลับเซิร์ฟยังไงล่ะ <coughs> ในเวลาละวิชาสลับเซิร์ฟสลับเซิร์ฟยังไงเลย <laughs> อื้อขามุย โอเคแล้วจากนั้นบ๊อบบี้ก็ทำการคามุยแล้วก็มาฟาร์มต่อนะก็บอกว่าเซิร์ฟนี้ก็ฟาร์มเชียวยาวฟาร์มชิวๆฟาร์มแบบโอ้โหทั้งวันทั้งคืนฟาร์มแบบ อ่าเห็นว่าเห็นพุ่งเลยทีเดียวฟาร์มอีกแล้วฟาร์มโอ้โหเกมนี้ไม่ฟาร์มรัวๆเลยทีเดียวอ่าแล้วนะตอนนี้บ๊อบบี้ก็ทำการฟาร์มสักพักนึงก็เลยมาตีนี่เลยบอสอาลองนะโอ้โหบอกเลยบอสนี่โคตรอึดเลยทีเดียวเอาล่ะตายซะบอสอาลองซึ่งบอสอาลองไปถึงสองร่างเลยนะก็จะมีร่างธรรมดากับร่างหัวขาวอ่ะซึ่งมันเออนะเออไอเซิร์ฟเวเนี่ยมันตีจนร่างหัวขาวไปแล้วก็เลยเออมาตอยไปหน่อยแล้วกันบอกเลยว่าอ่ะบอสอาลองนี่ค่อนข้างอึดนะนะแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงเลยแต่มันตีช้าก็ได้เปรียบเลยอ่ะแหมที่เป็นน้ำแข็งด้วยนะอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตายโอ้โหหอกหอกโง่ๆโอ้ยตายหาดอกหอกแล้วเนี่ยน่าจะเก่งแล้วเนาะอ่า skill ก็ไม่มีด้วยโอ้ตายหาหอกแล้วเนี่ย อ่านะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็ทำการอามาที่เกาะสุ่มผลนะนะก็ถึงเวลาที่บ๊อบบี้จะสุ่มผลแล้วอะละก็ตอนนี้เนี่ยก็มีเงินอยู่เก้าแสนเลยอู้เวลาสุ่มผลแล้วขอผลพระได้ไหมเอาล่ะนะบอกเลยว่าขับเรือมากว่าจะถึงนี่ใช้เวลานานมากๆเลยแบบโอ้เรือไม่โคตรกากคือว่าเรือดีกว่านี้บ๊อบบี้ไม่มีแล้วนะคือนี่ไม่มีของบ๊อบบี้แล้วบ๊อบบี้โจรเกินไปเพราะฉะนั้นอ่าอย่าลืมที่จะไปสนับสนุนช่อง ไอ เอ็กซ์ Shop ร้านบริการของผู้ปีศาจและอ่า ไอ ดี Pass เกมพาสมากมายนะอย่าลืมไปกด ไอ เอ็กซ์ Shop ดูดิผลอะไรผลตายโอ้โหโคตรเท่ไปเลยอ่าจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็ทำการมาฟาร์มไปตรงเกาะนี้นะคือเป็นสี่ร้อยห้าสิบบ๊อบบี้ก็มาฟาร์มอาเป็นในส่วนของเกาะคนกระโดดได้อะบอกเลยว่าเท่มากบ๊อบบี้ก็ไปซื้อนี่มานะอาเป็นผลแมกมาเออแล้วก็อันจริงคือซื้อไปได้งานนั่นแหละผลแมกมานะแล้วก็ฟาร์มไป ไอเกาะไอ้ด้านน่ะไอเกาะไอใต้น้ำอ่ะจนถึงเวลสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็มาเกาะนี้นะเพื่อมาฟาร์มมันคือเกาะสกายเปียเป็นสกายเปียไออยู่ข้างบนหน่อยนะก็ฟาร์มมาแล้วฟาร์มยาวๆมาตรงนี้เอาละจังหวะนี้บ๊อบบี้ทำการใช้ bug ตรงนี้ในการฟาร์มมันไม่ชื่อว่า bug หรอกมันเป็นแบบว่ายังไงแมกมามันตีทะลุไปข้างล่างใช่ไหมล่ะเออก็เลยใช้แมกมาทำอย่างนี้เฮดูบอกเลยว่าฟาร์มโคตรชิวซึ่งบอกเลยว่าแบบอาบ๊อบบี้ต้องฟาร์มถึงอาสี่ร้อยหกสิบนะแต่เพื่อที่จะตีบ๊อบบี้ไม่เข้าก็ใช้เวลาฟาร์มนานมากๆเลยก็ต้องฟาร์มวิธีนี้แหละเพื่อว่าประหยัดเวลาด้วยนะบอกเลยว่าชิวๆชิวๆ เอานะตอนนี้บ๊อบบี้ก็ทำการเข้ามาในเกมอีกแล้วโอ้โหนี่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่บ๊อบบี้เล่นแล้วนะก็ขอพูดแล้วกันว่าบ๊อบบี้นั้นขี้เกียจทำคลิปมากเลยก็ดีอ่าอาจจะมีคลิปดองๆอ่ะนี่คือคลิปดองอะไร <laughs> อ่ะส่วนผลสถานการณ์หน้าเนี่ยก็รู้ว่าปุ๊บนี่คือคลิปดองของบ๊อบบี้ไหนผลอะไร What the heck ผลเบิร์ดเบิร์ดสวัสดีพวกนายฉันให้ผลนี่เลยนกเอาไปใช้ซะนะ โอ้แล้วก็มีคนจากโลกสองมาด้วยดูมีผมบิ๊กมัมกับเออดาบสักอย่างหนึ่งแม่งจากโลกสองอะไรวะเนี่ยกูโหลดเกมอยู่ตาย เอานะหลังจากที่บ๊อบบี้นั้นไปสู่ผลกับคนจากโลกสองที่แม่งโคตรจะโหดแล้วก็กระทืบบ๊อบบี้ไปเมื่อกี้แต่ว่าบ๊อบบี้ก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมบ๊อบบี้ไม่ใส่ใจละกันปล่อยไปไปละกันเพราะเราสิเกมที่แม่งโคตรจะเยอะเลยเอาล่ะบ๊อบบี้ก็ทำการมาฟาร์มตรงนี้บอกเลยว่าใช้เวลาฟาร์มนานมากๆเลยนะก็นานจริงๆแหละเอาละทุกคนเป็นไงบ้างกับคลิปวิดีโอนี้นะของบ๊อบบี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits นะก็บอกเลยว่าคลิปนี้นี่ใช้เวลาทำนานมากๆเลยใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ละกันใครอยากจะดูเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะไว้เจอกันใหม่บอกเลยบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบอกเลย อี พี ได้ที่โคตรสนุกนะครับบอกเลยบอกก่อนหน้านี้เลยละกันอันนะ spoil หน่อยละกันเออ และอย่าลืมมาใช้บริการ ไอ เอ็กซ์ Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass จาก Blox Fruits ด้วยนะครับแหมมีบริการมากมายเลยทีเดียวสามารถไปดูได้เลยใต้ description เลยนะครับ